มีอาการปวดคือบริเวณก้นด้านนี้ ปัญหาก็คือกล้ามเนื้อ piriformis หรือว่ากล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณสะโพกเนี่ยมันเกิดการยืดและเกร็งนะครับ คนไข้ผ่อนมากที่สุดขาอีกข้างรองนะครับ ให้คนไข้ผ่อนแรง เราคลำหากล้ามเนื้อ piriformis กล้ามเนื้อ piriformis จะจับ กระดูก sacrum นะครับ คนไข้ถามมาว่ามีอาการปวดที่บริเวณสะโพกเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเพื่อลดอาการปวดจริงๆมีหลายเทคนิคในการลดอาการปวดที่บริเวณสะโพกก่อนอื่นผมจะแนะนำอาการปวดที่บริเวณสะโพก อาการปวดที่บริเวณสะโพกจากกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทก็คืออาการที่มีอาการปวดที่บริเวณก้นนะครับแล้วร้าวลงไปที่ขานะครับซึ่งบริเวณที่มีอาการปวดคือบริเวณก้นด้านนี้ปัญหาก็คือกล้ามเนื้อ piriformis หรือว่ากล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณสะโพกเนี่ยมันเกิดการยืดและเกร็งนะครับการกดจุดลดอาการปวดสามารถทำได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ใช้เทคนิคเรียกว่าเทคนิคการหย่อนกล้ามเนื้อนะครับดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้รู้จักตำแหน่งของกล้ามเนื้อก่อนนะกล้ามเนื้อเราคือกล้ามเนื้อ piriformis เราจะใช้ในกรณีคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณสะโพกมากๆนะครับเทคนิคนี้ ให้คนไข้นอนคว่ำในลักษณะนี้แล้วก็ให้คนไข้ขยับตัวมาขอบเตียงนะครับ แล้วใช้ขาคนไข้ผ่อนมากที่สุดขาอีกข้างรองนะครับ ให้คนไข้ผ่อนแรงเราคลำหากล้ามเนื้อ piriformis กล้ามเนื้อ piriformis จะจับ กระดูก sacrum นะครับไปหาหัวของ กระดูกหัว สะโพกเนาะเราจับคลำหาแล้วเราก็แตะไว้ ตอนนี้เราปล่อยก่อนเนาะเราจะยกขาขึ้นเพื่อหย่อนกล้ามเนื้อนี้ค้างไว้นะครับเราจะค้างไว้ประมาณ1นาทีนะ ปล่อยให้กล้ามเนื้อหย่อนมากที่สุดนะครับไม่ต้องกดแรงเราแค่แตะนะครับ ให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วผ่อนนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำประมาณ 3-5 รอบนะครับ ลองดูนะครับจัดท่าให้ถูกยืดกล้ามเนื้อด้านหน้านะครับให้คนไข้หายใจเข้าออก ช้าๆ แบบนี้ เมื่อทำผ่านไป1นาทีแล้วพักนะครับ จับท่าคนไข้ให้กลับมาพักเหมือนเดิม แล้วเช็คอาการปวดของคนไข้ว่าดีขึ้น มากน้อยเท่าไหร่นะครับถ้าคนไข้ยังมีอาการปวดอยู่ให้ทำต่ออีกสักเซต2เซตเพื่อลดอาการปวดนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูทำอีกรอบนึงนะครับอีกครั้งนะครับแบกขาคนไข้ออกเหยียดขา ขาลอง ใช้ขาเข่าเรานะครับลองให้คนไข้ผ่อนและรีแลกซ์มากที่สุดไม่เกร็งครับปล่อยสบายๆแล้วก็จับไว้ ผ่อนนะครับผ่อนนะครับ ปล่อยหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เทคนิคนี้เป็นเทคนิคการหย่อนกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวด ซึ่งเทคนิคนี้เราจะต้องรู้อนาโตมีของกล้ามเนื้อค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รู้ท่าในการหย่อนกล้ามเนื้อ จริงๆทำได้ทุกมัดเลยนะครับ1 นาทีนะครับแล้วเช็คอาการ สมมุติว่าครบ1 นาทีแล้วเราจับขาคนไข้พัก แล้วเช็คดูว่าอาการปวดที่บริเวณสะโพกดีขึ้นมากน้อยเท่าไหร่โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับตอบคำถามกับบัณฑิตนะครับคนไข้ที่มีปัญหามีคำถามสงสัยเรื่องเกี่ยวกับการทำกายภาพบำบัดสามารถถามเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตอบนะครับซึ่งสามารถถามมาได้ทาง Facebook Fanpage หรือว่า Line OA ของคลินิกนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ